อ่าก็สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกเช่นเคยนะครับก็สวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปีเลยนะครับมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป พบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ทำตามสัญญานะครับเราก็จะมาเปิด แพ็ค เจ ดับเบิลยู กันให้หมดแม็กเลยมีแต้ม เจ ดับเบิลยู เท่าไหร่ก็จะเปิดให้หมดเลย ก็ตอนนี้มี หกหมื่น กว่าๆถ้าเปิดก็น่าจะได้ถึงเจ็ดซองน่าจะได้ถึง เจ็ดหมื่น นะครับเพราะว่าแต่การเปิดเนี่ย มันก็จะได้แต้ม เจ ดับเบิลยู กลับคืนมาบางส่วนด้วย โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยดีกว่านะครับ ใครที่ชอบให้พี่เปิดและคอยแช่งก็ตามสบายเลยนะ คอมเมนต์มันมาด้วย โอเค นี่ก็คือแพ็ค เจ ดับเบิลยู นะครับช่วงนี้ช่วงปีใหม่นะก็มีมาให้เลือกเจาะจงได้เลยนะครับมีแบบ ห้าหมื่น เจาะจงตัวเก่งๆมาเลยเป็นตัวรีเจนระดับสาม แล้วก็มีแบบ สองหมื่น นะครับ เจาะจงเหมือนกัน ใครอยากได้ตัวเจาะจงนี่ก็แนะนำให้เปิด พวกนี้เลยพวก ห้าหมื่น กับ สองหมื่น ก็จะได้ตัวที่เราอยากได้เลย เต็มๆแต่ส่วนของพี่นะ พี่คิดว่าคงจะไปเปิด ซองแบบสุ่ม อ่าเดี๋ยวเราไปดูซองแบบสุ่มกัน ก็ใช้แต้ม เจ ดับเบิลยู หนึ่งหมื่น นะ ก็ คิดว่าน่าจะได้เจ็ดซอง แต้ม เจ ดับเบิลยู น่าจะถึงอยู่นี่ การสุ่มของแพ็ค เจ ดับเบิลยู หนึ่งหมื่น ก็จะได้ตัวพวกนี้นะก็มีหลายตัวที่พี่ยังไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเปิดแล้วได้ตัวซ้ำๆกันก็ไม่เป็นไรก็ดีเพราะว่าตัวของพี่ยังไม่มีตัว level max เลย ตัว Legend ระดับสามนะครับ โอเคก็จะได้พัฒนาตัวขึ้นไปเรื่อยๆจำพี่อยากได้แบบจำนวนเยอะๆเนอะก็เลยไม่ได้เปิดแบบแพ็ค เจ ดับเบิลยู สองหมื่น โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันซองแรกเลยปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บไป ได้ตัวอะไรนะ เฮ้ย ตัวดีตัวดี พี่ยังไม่เคยได้เลยเจ้าโพซิเลโตซอรัสนะครับถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยโอ้โหเปิดมาซองแรกก็แจ่มเลย โอ้โห เอาแล้วเริ่มต้นปีที่ดีแล้วและแต้ม เจ ดับเบิลยู หกร้อยห้าสิบ อ่ามาซองแรกก็มาเลยของดีของดี ตัวนี้ยังไม่เคยได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อแพ็คสองกันซองที่สอง เอาเอาตัวพวกนี้แหละ เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บไป ได้อะไร โอ้ได้เจ้าเต่านะก็ดีนะเพราะว่าตัว ปะการังแนวปะการังเนี่ยของพี่มีเจ้าเต่าเดิมอ่ะอยู่แล้วตัวเดียวนะครับ พี่ก็มีปัญหาในการตี สัตว์ใต้น้ำอยู่นะครับเพราะว่าแนว พันปะการังเนี่ยของพี่มีน้อย โอเคได้เจ้าเต่ามาก็ดีไปเดี๋ยวเราก็ไปต่อกันซองที่สามเลย ไป ช่วยกันลุ้นหน่อยนะ โอเคไป ปึ๊บ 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 ไป ได้อะไรเนี่ย ได้อะไรเนี่ยยังไม่เห็นเลย ได้อะไรเนี่ย โอ้ได้สัตว์ใต้น้ำอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นเจ้าไฮโนซอรัสนะครับก็เคยมีแล้วไม่เป็นไรก็ไปอัพตัวให้เก่งขึ้น โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันซองที่สี่กันเลยดีกว่าต่อเนื่องกันไปเลยมาครึ่งทางแล้วนะ เปิดได้ทั้งหมดเจ็ดซอง อ่าเนี่ยขอได้ตัวพวกเนี้ยพวกเนี้ยได้ไหม ประมาณ สี่ห้า ตัวแรกเนี่ยเพราะว่ายังไม่มีเลย ไปกันดีกว่า ปึ๊บ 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 ปึ๊บไป ได้ อะไร ได้อะโอเค ได้เจ้า อีโอแลมเบียนะครับกินพืชนี่ตัวนี้พี่เคยมีแล้วนะมีแค่ตัวเดียวนะครับโอเคเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่งเลยนะ อ่าได้แต้ม เจ ดับเบิลยู เดี๋ยวจะสะสมได้อีก หนึ่งหมื่น แล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันซองที่ ห้ากันเลยดีกว่า ไป ปึ๊บขอได้ตัวแถวนี้ได้ไหมอะ มาแถวเนี้ยตัวไหนก็ได้ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันต่อเลยปึ๊บ ปึ๊บ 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 ไป ยังไม่เห็น เห็นนิดๆโอ้โหได้เจ้าแรดเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอ่าทุ่งหญ้าเนี่ยพี่ ไม่มีเลยนะตัวทุ่งหญ้าเยี่ยมเลยตัวรีเจนระดับสาม โอเคได้เจ้าแรดมาก็ เยี่ยมโอเคถือว่าดีเลยสำหรับพี่นะ อ่าได้แต้ม เจ ดับเบิลยู สะสมมาอีก เราไปต่อกันซองที่หกแบบต่อเนื่องกันเลยนะครับ เอาใจช่วยพี่กันด้วยนะ ขอให้ได้ตัวเก่งๆดีๆ ไป เอาแถวนี้ขอแถวนี้ ได้ไหม <laughs> มามา โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลย ปั๊บ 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 ไป ยังไม่เห็นว่าเป็นตัวอะไร เห็นนิดนิด โอ้ ได้สัตว์ใต้น้ำประเภทน้ำตื้นมาแล้วนะ ตัวนี้พี่เคยมีแล้วนะ ก็เป็นตัวที่สองที่พี่ได้นะครับ โอเค ไม่เป็นไร นี่ แต้ม เจ ดับเบิลยู สะสมมาได้อีก หนึ่งหมื่น นะครับ ได้เปิดซองสุดท้าย ซองที่เจ็ด ไปกันเลยดีกว่า ตัวสุดท้ายปิดฉากอย่างสวยงาม ให้หน่อยได้ไหม นะ ขอแถวนี้ ขอแถวนี้ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มา ปึ๊บ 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 ไป เห็นนิดนิด โอ้โห ได้เจ้าเต่าอีกหนึ่งตัวแล้วนะ แหม เหมือนรู้ว่าพี่แบบมีตัวปะการังค่อนข้างจะน้อยนะ ให้เต่ามารอบนี้ สองตัวเลย โอเค ก็ถือว่าเยี่ยม คราวนี้การสู้แพ็คใต้น้ำของพี่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วนะครับ โอเค ก็จบไปนะครับ สำหรับการเปิดแพ็ค เจ ดับเบิลยู ต้อนรับปีใหม่ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เปิดที เจ็ดซองรวด ก็ยังเหลือ ห้า ตัวนะที่พี่ยังไม่ได้นะครับ ตัวแถวนี้ พี่ก็ได้เมื่อกี้ไป นี่ แล้วก็เจ้าได้ เจ้าแรด เจ้าอีโอแลมเบีย อ่า แล้วก็เต่ากับตัวนี้ โอเค เนาะ ก็ถือว่าการเปิดแพ็ค เจ ดับเบิลยู เจ็ดซองรอบนี้ ถามว่าพอใจไหม ก็พอใจเลยนะ มันได้ตัวที่พี่ยังไม่เคยได้นะครับ ก็มีปัญหาในเรื่องตีใต้น้ำบางทีแนวปะการังมันน้อยเนาะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึง ว่าซองที่เราเปิดแพ็ค เจ ดับเบิลยู รอบนี้ได้ตัวอะไรบ้าง นี่ ได้เจ้าเต่ามาสองตัว เจ้า อีโอแลมเบีย หนึ่งตัว เคยได้แล้วแต่ได้มาอีกตัวหนึ่ง ก็แล้วก็เจ้าแรดนะครับ แล้วก็นี่ เจ้าตัวนี้ทีเด็ดเลยในการเปิดรอบนี้ เจ้าโพซิเลโตซอรัส แล้วก็ได้น้ำตื้นมาสองตัวนะครับ ก็โอเค ถือว่ามันยังไม่ level max เนอะ ทีเด็ดรอบนี้พี่ก็ขอให้ยกเป็นเจ้าตัวนี้เลย เจ้าโพซิเลโตซอรัส นี่ตัวนี้ ตัวที่สองพี่ก็น่าจะเป็นเจ้าอีโอแลมเบียนะ ตัวที่สามก็คือแรดนะครับ ตัวที่สี่เต่า โอเคครับ ก็จบไปนะครับสำหรับการเปิดแพ็ค เจ ดับเบิลยู ต้อนรับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ สำหรับน้องๆที่ใครติดตามคลิปพี่นะครับ หรือเข้ามาเยี่ยมชมเนาะ ก็ขอให้มีความสุขตลอดปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ตลอดไปด้วย เดี๋ยวพี่ก็ไปฟักตัวกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เอาตัวแรกนี่ก็คือเจ้า นี่กินเนื้อโพซิโตซอรัสเนาะ ไป ใช้เงินเขียวเลยดีกว่า เมื่อกี้ตอนเปิดแต้ม เจ ดับเบิลยู นี่ได้เงินเขียวมาพอสมควร เดี๋ยวเราเร่งเลย เร่งเจ้าบูเลยนะครับ มา ไปฟักไข่เรียบร้อยเจ้าบู อันนี้เป็นตัวที่สองนะครับ ที่พี่ฟักไปแล้วเนาะ นี่ ปึ๊บ โอเค ก็ไปกินอาหารให้อิ่มนะครับ มา รับของอีกหน่อย เดี๋ยว เหลือที่ว่างอีกหนึ่งที่ เราไปฟัก เจ้า เอาตัวไหนดี เจ้า อีโอลัมเบียแล้วกัน นะครับ มา โอเค ไปฟัก ใช้เงินเขียวไปเลยนะครับ มา ตอนนี้ก็ ฟักก็รอ อัพทีมให้เก่งๆขึ้นไปนะครับ มา โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ โอเคครับ ขอให้โชคดีตลอดปี สองพันยี่สิบสาม ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ